เวลาผู้หญิงแต่งหน้า
ตากูจะบอดอยู่แล้ว
เดี๋ยววันนี้จะมาลองให้พ่อบีมปัดมาสคาร่าให้ดู
ว่าแล้วเรียกขึ้นมามีอะไร
จะได้รู้เป็นยังไง เริ่ม อันนี้เป็นมาสคาร่าเขียวในตำนาน
ปัดแล้วเป็นสีเขียว
ไม่ใช่ดำสนิท เอาปิดด้าน นี่ทำออกมา มึงไม่โชว์เพื่อนๆเลยดิแหมจะสวยอย่างเดียวเลยห่วงเลยจะสวย
โอ้ โอ้
เร็วๆดีจะไปกินข้าวแล้วช้าแต่งหน้าช้าเฮ้ยเร็วๆดีเสร็จยังอ่ะเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่ได้คุณผู้ชายดูไว้นะคะเวลาผู้หญิงแต่งหน้า
ตากูจะบอดอยู่แล้ว อย่าพูดเยอะเร็ว
เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนี่ซื้อเห็นไหม หัวแปรงเขาสั้นยืดหยุ่นซอกซอนได้ทุกเส้นเลยดูดินี่ฟึบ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 ให้ดูยังไม่ได้ปัดกับปัดแล้วเห็นปะ ขนตางอนยาวเด้งสวยชืบชืบชืบ สวยงามเห็นไหมสวยไหม
ๆงั้นงั้น
แล้วหาซื้อง่ายมากเขามีขายที่
เซเว่นอีเลเว่นทุกสาขาแน่นอน
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะตำนานเนี้ยเขาดีอยู่แล้วไปซื้อกันเลย